โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำต่ออยู่เพื่อนนะอันนี้ก็หลวงพ่อโสธรเหมือนกัน นะ โสธรรุ่นนี้ นะพิเศษกับรุ่นที่แล้วอีกที่บอกว่าเป็นผงกระเบื้องเนี่ยอันนี้ นะ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อแบงค์ขวัญถุงมหาเศรษฐีนะชื่อรุ่นนะใช้แบงค์เก่าๆเนี่ยแบงค์ที่มัน เอามาบด มาตัดมาย่อยอ่ะนะเขาเรียกเอามาย่อยกันแล้วกันนะเอามาย่อย นะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วก็เทเรซินนะเอาไปเป็นบล็อกอ่ะแล้วก็วางในบล็อกก็น่าจะประกดด้วยเรซิลกดด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็ไม่รู้วิธีมาทำมันนะ แต่ออกมาแล้วมันดูแบบแหม ไอ้อย่างนี้ก็มีทำด้วยอ่ะ เป็นอะไรที่แปลกไงเป็นศิลปะที่แปลกนะครับและมีชื่อด้วยนะ ชื่อของพระรุ่นนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเนื้อแบงค์ขวัญถุงมหาเศรษฐี แล้วก็มีตาพปลอยู่ด้วยนี่ไง นี่ไง มันต้องพิเศษเพื่อนมันต้องมีอะไรพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเนี่ย นะ เมื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการทำออกมาแล้วนะวัตถุมงคลที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมๆนะ มันมีอะไรที่พิเศษพิเศษขึ้นมาเนี่ยผมว่ากระบวนการนะฮะในการจัดสร้างหรือ ขั้นตอนในการทำเนี่ยมันก็จะต้องพิถีพิถัน นะการปลุกเสกหรือการจะทำอะไรเนี่ย มันจะต้องมีพิถีพิถันและดีกว่า หลายๆรุ่น หลายๆรุ่น นะครับ คือองค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยเราก็เข้าใจดีอยู่แล้วแหละว่าท่านเป็นพระที่มีชื่อ นะมีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสิ่งที่ปรากฏให้ทุกคนทั่วประเทศนะหรือคนที่ไปกราบไหว้บูชาเนี่ยได้ประจักษ์เห็น เป็นวัดที่มีคนเข้าไปบูชาและเข้าไปกราบไปไหว้โอ้โหเพื่อนเอ้ยวันวันหนึ่งนี่นะยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดงานวันราชการวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มากมายเหลือเกินนะครับ มากมายเหลือเกิน นะ สิ่งเหล่านี้นะครับคือพิสูจน์อะไรครับ ความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเมื่อไหร่พระนะที่ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปที่ไม่มีความ เขาเรียกไง มีพุทธคุณหรือมี อภินิหารให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยให้คนได้ประสบพบเจอเนี่ย ก็จะเป็นพระเครื่องพระพุทธรูปธรรมดาธรรมดาแค่นั้นแหละ ไปขออะไรก็ไม่ได้ไปขออะไรก็ไม่ให้ไปขออะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วมีคนไปกราบไปขอพรไปขอโน้นขอนี้ได้ประสงค์ได้ตามประสงค์อ่ะเขาเรียกได้ตามประสงค์ได้ตามที่ต้องการน่ะ นะ โอ้โหทีนี้มันก็จะมีชื่อขึ้นมาละโด่งดังขึ้นมาละนะโด่งดังขึ้นมา คนก็จะไปกราบไปไหว้ไปกราบไปไหว้ไปทีนี้ก็หลั่งไหลทั่วฟ้าเมืองไทยพระพุทธรูปอีกองค์นี้อีกองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อโสธรอย่าง นะจังหวัดฉะเชิงเทรานะแม่น้ำบางปะกง นะ อีกองค์หนึ่งอ่ะ นะ ที่มีชื่อเสียงที่มีคนเข้าไปกราบเข้าไปขอพรเข้าไปขออะไรและประสบความสำเร็จ นะครับ คือถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูใน Google เข้าไปหาประวัติไปหาข้อมูล นะของหลวงพ่อโสธรเพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าโอ้โหหลวงพ่อโสธรคือพี่น้อง5 คนเหมือนมีพระ5 องค์ลอยน้ำมาเดี๋ยวไปขึ้นวัดโน้นวัดนี้ นะขึ้นวัดไหนมั่งอ่ะวัดไร่ขิงหนึ่ง นะวัดบางใหญ่วัดบางพลีใหญ่หนึ่งนะหลวงพ่อโตวัดบางพลีไหมหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหนึ่ง หลวงพ่ออะไร วัดเขาตะคราวอีกหนึ่ง5 องค์ ประวัติเพื่อนๆไปดูได้ไปอ่านได้ใน Google ทุกองค์มีประสบการณ์มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีคนไปขออะไรและได้ดั่งใจอ่ะได้ดั่งปรารถนา นะทำให้ ชื่อเสียงของวัดที่ผมกล่าวมา5 วัดเนี่ย นะและพระเครื่องที่ออกจากวัด เหล่านี้เนี่ยนะครับ โดยที่เป็นภาพจำลองของ พระเนี่ยพระพุทธรูปอ่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความโด่งดังและแต่ละวัดนี่เป็นวัดใหญ่ๆเป็นวัดที่คนเข้า กราบไหว้บูชาอย่าง มากมายเลย นะยิ่ง วัดเหล่านี้เนี่ยนะครับการสร้างวัตถุมงคลก็จะสร้างเป็นแบบว่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีทุกปีมีปีหนึ่งอาจจะมีหลายๆรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่นแต่เพื่อนก็ต้องคอยบริโภคบางรุ่นเนี่ย นะ มันมีความศักดิ์สิทธิ์จริง มันมีคนนำไปใช้และเกิดประโยชน์ปาฏิหาริย์จริงยิ่งหลวงพ่อโสธรยุคแรกๆจนต้นโหเหรียญรุ่นแรกอ่ะ ว่ากันเป็นหลักหลายล้านอ่ะนะเหรียญเงินเหรียญทองคำเหรียญอะไรพวกนี้มันมีทุกรุ่นมารุ่นกรมตำรวจที่ดังๆหน่อยไหม เขาก็จะมีเป็นรุ่นแต่ว่าถามว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย มันผ่านกระบวนการในการปลุกเสกมันผ่านกระบวนการในการ จัดสร้างที่ ด้วยพิธีอันยิ่งใหญ่ด้วยมีการเชิญเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะมาร่วมกันปลุกเสกมาร่วมกันอธิษฐานจิตแล้วเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์มันไม่ยิ่งหย่อนไปต่างไม่ต่างจากรุ่นก่อนๆรุ่นแรกๆเลยครับ พุทธคุณยังล้นเหลืออยู่เลย นะพุทธคุณยังล้นเหลืออยู่เลยแค่บางคนได้ไปกราบไปไหว้ไปขอพรแล้วคนว่าโอ้โห มาแก้บนกันเพื่อนนะมีนางรำนางอะไร ใครผมไปคนหนึ่งอ่ะผมว่านะถ้าไปหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะไปกราบหลวงพ่อโสธรเนี่ย คงไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวแล้วจบอ่ะไปหลายรอบเชื่อผมเถอะเพราะอะไรเพราะอะไรเพื่อนต้องไปขออะไรสำเร็จเพื่อนก็ต้องไปแก้บนแหม แก้บนเห็นไหมเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมจะบอกว่า ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะ มันเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เราเห็นเราก็มีความศรัทธาประชาชนก็มีความศรัทธาเลื่อมใส นะครับ ฉะนั้นแล้วนี่นะ ไอ้รองเจ้าอาวาสทำชั่วช่างแม่งมันอย่าไปยุ่งกับมันเราก็ไปไหว้เนี่ยไหว้พระพุทธรูปของเราเนี่ยหลวงพ่อโสธรของเราเนี่ยไอ้คนที่มันช่วยไหมไอ้รองเจ้าอาวาสเนี่ยที่มันมีข่าวกันเนี่ยมันไปแล้วลาสิกขาไปอะไรไหม ก็ถือว่า ได้ตัดไอ้วงจรของพวกอลัชชีไปสักหนึ่งองค์ นะครับเราก็มาไหว้หลวงพ่อโสธรของเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือของเราไป ก็เกิดสิริมงคลกับชีวิตของเราแล้ว นะครับ โอเคเพื่อนๆมาดูพระกันนะเห็นไหมเนี่ยผมดูแล้วนะโอ้โหมันแบบ มันก็เป็นการสร้างอีกแบบหนึ่งมันเป็นความคลาสสิกอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆดูดิแล้วก็ยังมีตาพปลด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมีพปลด้วยนะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเพื่อนดูดีๆนะมันจะเป็นแบงค์เลยนะเห็นเป็นลายแบงค์เลยนะ คือธนบัตรไหนไหมตัดเป็นย่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเงินเลยนะเป็นแบงค์อ่ะ ดูดิ แล้วก็เป็นรูปแกะออกมาไหมปั๊มออกมาเป็นหลวงพ่อโสธร นะครับผมว่ามันงานอย่างนี้ก็เป็นงานศิลปะที่แบบว่า นะ แปลกดีอะเห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนๆดูดิ เพื่อนดูดิ ดูดิ เนี่ย ผมว่ามันคลาสสิกอ่ะมันแปลกอ่ะ นะ ไม่ค่อยเจอนะไองานอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอแล้วเป็นวิธีผมว่ามันเป็นอะไรเป็นมาวิธีที่มัน แปลกดีอ่ะนะแปลกดีนะคงจะทำในวาระพิเศษพิเศษน่ะน่าจะออกไม่เยอะ เนี่ยจะทำกันไม่ออกมาไม่เยอะ นะเห็นไหมเห็นไหม เพื่อนดูดิ สวยนะคลาสสิกอ่ะ ดูดิ พลิกซ้ายพลิกขวาดูก็มันมีความคลาสสิกมันมีความที่เป็น อะไรแปลกดีอ่ะนะ แปลกดี ไม่ค่อยได้เจอไงไม่เคยเห็นงานศิลปะแบบนี้ผมก็เพิ่งเจอนี่แหละ แล้วผมก็ไปค้นเจอเอามาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักไง นะชื่อเขาเป็นมงคลดีชื่อเป็นมงคลนะเอาไว้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเนื้อแบงค์ขวัญถุงนะมหาเศรษฐีนะเนื้อแบงค์ขวัญถุง มหาเศรษฐีเพื่อนๆจำชื่อรุ่นไว้นะครับ ยิ่งถ้าเจอในกล่องในอะไรเนี่ยในเป็น original ออกจากวัดเลยยิ่งดีเพื่อนสบายใจได้เลยว่าเพื่อนได้ของดีแน่นอน นะครับ โอเคเพื่อนนะใครยังไม่เป็นสมาชิกใครยังไม่ได้ติดตาม นะ ช่องของผมก็เป็นเพื่อน นะรับกันเป็นเพื่อนไปติดตามกันไปเผื่อจะได้มีข้อมูลอะไรที่เพื่อน จะได้รับทราบ นะจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะเกี่ยวกับพระเครื่อง นะผมไม่มาชี้ จุดตำหนิผมไม่มาบอกว่าใช่สิ่งที่ผมมีต้องดีที่สุดหรือว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% 1000% ผมไม่ได้ขายยังไม่ได้ขายวัตถุมงคลประเภทแบบนี้แต่ผมต้องการแนะนำเป็นสื่อตัวหนึ่ง ที่อยากจะแนะนำที่อยากจะมาบอกมาเล่า นะครับ นำความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องเผื่อมันเป็นพระเครื่อง พื้นที่จังหวัดของท่านเป็นพื้นที่บ้านของเพื่อนเพื่อนก็จะได้เก็บได้เช่านิมนต์ท่านกลับบ้านกัน นะ วันนี้ ก็เอาประมาณนี้เพื่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะลังจะเป็นหลวงพ่อโสธร อีกสักองค์สององค์นะครับโอเคครับเพื่อนครับสวัสดีครับ